บีกันกับคำถามพันลึก บีกันเป็นเด็กชายวัยแปดขวบที่ชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจ เกมที่เขาชอบที่สุดคือเกมแนวผจญภัยที่ต้องใช้ความคิด เช่น เกมไขปริศนา หรือเกมที่มีเรื่องราวลึกลับให้ติดตาม แต่สิ่งที่โดดเด่นกว่าเกมที่เขาเล่น คือคำถามที่เขามีอยู่เต็มหัวใจ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือใหญ่ บีกันมักจะมีคำถามเสมอเช่น ทำไมตัวละครต้องใส่หมวกเหล็กตลอดเวลา หรือถ้าตัวร้ายไม่ร้ายจริงแต่ถูกเข้าใจผิดล่ะ เขาถามแม่เรื่องสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครเคยเห็น ถามพ่อเรื่องเครื่องบินที่บินทวนลมได้อย่างไร และถามคุณครูเรื่องตัวเลขในวิชาคณิตศาสตร์ ว่ามันเริ่มต้นจากไหน แรกๆ คนรอบข้างก็ชื่นชมในความอยากรู้อยากเห็นของเขา แต่เมื่อเวลาผ่านไป คำถามที่ไม่มีจุดจบ เริ่มทำให้คนรอบตัวรู้สึกเหนื่อยใจ เพื่อนๆในห้องเริ่มล้อว่า บีกันถามอีกแล้ว หรือบางครั้งก็หลบหน้าเพราะกลัวโดนถาม วันหนึ่งระหว่างพักกลางวัน บีกันเดินไปเล่นกับมะปราง เพื่อนสนิทที่มักจะยิ้มให้เขาเสมอ แต่วันนี้มะปรางถอนหายใจแล้วพูดว่า บีกัน เราอยากเล่นแบบไม่ต้องคิดบ้างได้ไหม บางทีคำถามของเธอมันเยอะไปนิดนึงนะ บีกันเงียบไป เขารู้สึกเหมือนหัวใจหล่นวูบ เขาไม่เคยรู้เลยว่าคำถามของเขาจะทำให้เพื่อนรู้สึกแบบนี้ หลังเลิกเรียน บีกันเดินเรื่อยเปื่อยด้วยใจหม่นหมอง จนมาถึงซอยเล็กๆที่เขาไม่เคยสังเกตมาก่อน ที่นั่นมีร้านเล็กๆชื่อว่า เกมพันลึก ป้ายไม้สีซีดและกระจกที่สะท้อนเงาแดดยามเย็น บีกันผลักประตูเข้าไป กลิ่นหนังสือเก่าและเสียงกรอบแกรบของกระดาษดังขึ้นเบาๆ เจ้าของร้านเป็นชายชราผมหงอกบางชื่อว่าลุงบัณฑิต เขาสวมแว่นตาเลนหนาแต่มีแววตาอบอุ่น หนูชอบเล่นเกมใช่ไหม ลุงถามยิ้มยิ้ม บีกันพยักหน้า แล้วเริ่มถามทันทีว่า เกมไหนสนุกที่สุดครับ แล้วทำไมเกมต้องมีเลเวลอะครับ ลุงหัวเราะเบาๆ แล้วเดินไปหยิบกล่องเกมเก่าๆกล่องหนึ่งที่มีตัวหนังสือเขียนว่าคำถามมา เกมนี้เล่นโดยใช้คำถามของหนูเอง ลุงบอก บีกันกดเริ่มเล่นแล้วสิ่งรอบตัวก็ค่อยๆจางหายไป กลายเป็นแสงระยิบระยับที่ห่อหุ้มร่างเขาเอาไว้ เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาอยู่ในโลกแปดตาที่ชื่อว่าคำถามมา โลกนี้เต็มไปด้วยภูเขารูปเครื่องหมายคำถาม แม่น้ำที่ไหลเป็นคำพูด และผู้คนที่สื่อสารกันด้วยการตั้งคำถามเท่านั้น เขาได้พบกับติมะ เด็กหญิงผู้รักการฟัง ติมะบอกว่า ในโลกนี้คำถามที่ดีจะเปิดประตูให้ไปต่อ แต่คำถามที่รีบเล้ง หรือไม่ใส่ใจอาจพาไปผิดทาง บีกันเริ่มเข้าใจว่าการตั้งคำถามที่ดี ต้องรู้จักฟังให้มากก่อน ระหว่างการผจญภัย เขาเจออุปสรรคหลายอย่างเช่น ป่าคำถามซ้อนที่คำถามซ้ำๆทำให้หลงทาง สะพานตอบกลับที่จะพังทันทีถ้าถามโดยไม่ตั้งใจฟัง หนองน้ำคำถามปริศนาที่ต้องใช้คำถามอย่างมีสติถึงจะข้ามได้ สุดท้าย บีกันเดินทางไปถึงหอคอยเสียงเงียบ ซึ่งคำถามของเขาถูกสะท้อนกลับมาเป็นเสียงของตนเอง บีกันได้นั่งฟังคำถามของเขา เขาหัวเราะเบาๆ เมื่อรู้ว่าบางคำถามของเขาไม่จำเป็นต้องมีคำตอบ เมื่อเขากลับออกมาจากโลกแห่งคำถาม ลุงบัณฑิตนั่งรออยู่เงียบๆ หนูได้อะไรกลับมาไหม ลุงถาม บีกันยิ้มตอบว่า ได้ครับ หนูยังอยากถามอยู่ แต่หนูรู้แล้วว่า บางคำถามต้องฟังให้จบก่อนจะถามใหม่ จากวันนั้น บีกันก็ยังเป็นเด็กที่ชอบตั้งคำถาม แต่เขาเลือกเวลามากขึ้น เขาฟังมากขึ้น และคำถามของเขาก็เริ่มกลายเป็นสะพานเชื่อมใจ ระหว่างเขากับคนรอบข้าง แม้มะปางจะยังเงียบในบางคำแต่เธอก็เริ่มหันมายิ้มอีกครั้ง เมื่อได้ยินบีกันพูดว่า หนูมีคำถาม แต่ขอฟังก่อนนะ และในหัวใจของบีกันคำถามยังคงเป็นประกาย เพียงแต่ตอนนี้มันเปล่งแสงแบบที่ทำให้คนอื่นอยากร่วมทางกับเขาด้วยเช่นกัน